เย้หงอกูนะของเธอ
สวัสดีครับ นี่คือวันแรกของการเดินทางไปขลุงจันทบุรี พบกับช่วงเวลาแห่งอดีต
บอกด้วยว่ารอใครอยู่
ผมมาช้านิดนึงแต่ผมก็มา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วมึงไม่มาพรุ่งนี้เลยเหรอคะอีเหี้ย
ชื่ออะไรครับคนนี้
เออพอล่า
เป็นไงฮะคิด
เพื่อนๆบอกว่าพอแล้ว
พอผ่านเส้นทางมอเตอร์เวย์แล้วนึกถึงผัวเก่าไหมครับ
นิดนึงอะค่ะ แบบว่าถ้าเกิด
บอกชื่อได้ไหมครับ บอกชื่อได้ไหมว่าชื่อ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะมีการฟ้องร้องเป็นดาราเราก็แบบว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทกันค่ะตอนนี้ก็ดูดูใจกันอยู่ค่ะ
เอาเหรอครับ
ช่วงนี้ห่างกันสักพักงานเยอะค่ะ
อ่า อ่าครับ
อะไรอ่ะ
พบกับแขกร่วมทางร่วมทางคนที่สอง
อ่าฮะ
เล็กไตเหล็ก เล็กไตเหล็กครับ สวัสดีครับ มาไงครับเนี่ย
นั่งรถไฟมา
อ๋อ ปากหมาเหมือนเดิมปากหมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดนั่งแท็กซี่มาจะทำไม มาสะมาจ้า
มาอ่ะ
เพราะว่าพี่แท็กซี่ก็มารับช้า
อันนี้อดีตช่างบ้านของกลางปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผันตัวเองไปขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่ไม่กินเนื้อ
ทำตามเรื่องก๋วยเตี๋ยวสิ
อันนะ
อ่านะฮะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชูสองนิ้วเหรอครับ สบายสบาย
เอาสองนิ้วไหนอะ
โน่
อ๋อไม่ต้องไง
เราไม่ต้องขนาดนั้นอันนี้น้องก๊อฟครับน้องก๊อฟ
ค่ะ
โอ้โห นี่ใช้เปิดแฟลชหน่อยได้ไหมมองไม่ค่อยเห็น
เออ
มันย้อนแสง
อ่า
นี่ไง
โอเคโอเคสวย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 
โอ้ ย
อ่าเปล่าครับ คิดว่าเราจะถึงกันกี่โมงครับวันนี้
ต่างประเทศ
วันนี้จะถึงไหมจะถึงไหม โอเค
โอเคโอเค หวังว่าคงขับรถดีๆนะครับ
รถนี่ เต็มบ้างวะ
โอเคคุณจะดูหนังแล้ว
ผมจะนอนโอเค